อ้าวดีเด้เกี่ยวข้าวกินน้ำก็สิได้คันว่าทางอ้ายเพิ่นบ่ซอยก็โอ้ยบ่แฮงได้ข่อย
อื
อ่าทางอ้ายเดี๋ยวทางอ้ายซอย
ม อ้ายคนไทยบ่คนหยังหั้นน่ะ
ครับ เพิ่นผู้อยู่เพิ่นแหละอยู่ประเทศนั่นพุ่นแหละ
ไทยแต่ว่าอยู่ต่างประเทศ โอ
แม่น
สบาย้ดี เพิ่นมาอยากมีเพิ่นมาอยากได้น้องสาวอีกบ่เนาะ
จังว่าเด้อข่อยก็ได้
ลองถามเพิ่นเด้อเพิ่นบ่เอาบ่น้องสาวมีแต่เอาแต่น้องชายบ่
<laughs> จังว่าแล้วข่อยก็เนาะ
โอ้
อ่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเบิดสุบอกสุบอนกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้ก็ มาแต่ ตลาดเนาะทุกคนเอาโทรศัพท์ไปซ่อมโทรศัพท์มีปัญหา โอ้ยเนาะปีนี้อิหยังซวยซ้ำซวยซ้อนเนาะซวยแล้วซวยอีกเนาะ มื้อนี้เนาะก็มาพบมาพ้อกับคนดังเนาะ
แต่ละคน
ป๊าดพระเอก
ห้านขายไปในนั่นเก่า
สบายดีเด้อเบา
สบายดี
เบาลี่เนาะ
สบายดีเด้อเบาลีลี
สบายดี
โดนโดน
สร้างลีก็ว่าได้เนาะบ่แม่นว่าเบาลีสร้างลีพี่น้อง
พาหลาน พาหลานมา
เอาสร้างลี่เนาะแมนแมน
ซื้อนี่
สร้างลี
มาซื้อใจเลี้ยง
เอ
หลานมาซื้อใจเลี้ยง
อ
น้ำแค่เดียง
เลย
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะบ่
เกี่ยวแล้ว
อืม
ช่วงนี้คือสิบ่ได้ไปหายายเพ็ญเนาะ
<laughs> โอ้ยไม่ได้ไปหรอกช่วงนี้ยาก
โอ้
ยากหลายแล้วช่วงนี้นะ
เขาคือเล่าผู้ใดเนาะสิได้ไปหาเพิ่น
แมน
ช่วงนี้คันว่ามีงานก็บ่รับแม่นบ่เฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังนี่
ก็ ก็ฮับอยู่
อืม
ถ้ามันอะไรไปก้าวว่ามันเฮาสิกล้าเอาว่าก้าวว่าแล้ว ประมาณ สามมื้อสี่มื้อนี่ก็ ไป
แต่ว่าเราบ่ได้รับเบิดหลังเนาะเรารับต่อเติมหน่อยๆ
แมน แมนเฮาก็คะนิ่งเบียกทางเฮือนทางซานอยู่เด้
อืม อืม
ให้ไป
ช่วงนี้นี่ทางสร้างนี่คือสิบ่ได้ค่อยออกนอกบ้านเนาะ
เอา บ่ได้บ่ได้ไปช่วงนี้
อืม
ยากดี อ่าแต่เช้าก็เลยมาเยี่ยมแม่ที่
โอ
แม่บ่สำบายบ่
้
มาเอาแน่อยู่ในกินมาให้เล่าแหละ
อ๋อ ผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวเนาะ
อ่าเพราะว่านอนนอนอยู่หน้าพุทธ
โอ้เจ้านอนนะ
แม่น
แล้วเวลามีแนวอยู่แนวกินนะมาส่งแม่
แม่น
อืม
เอาอีกจอกหนึ่งเด้อ
ได้ยังสามารถส่งเพิ่นมื้อนี้
น้ำไม้แน่กับ กบ
อืม
อ่า
ใครอยู่ดอกเพิ่นบ่เป็นกระเพาะ
กระปูคายปูคิ้วนะเอาเอามาเมี่ยนให้เอื้อยแห้งแล้วกิน
โอ้กระปูขายเป็นตาอยาก
ปู
แซ่บได้กระปู
เนาะ
ปู
คาย
แม่น
คายได้อยู่ปูคาย
เพิ่นขายตลาดนัดสามโตสิบบ่คือสามโตห้า
คายแล้ว คายแล้วเดี๋ยวปูคายนะ
โอ
คือ้ว่าได้สิเข้าเดือนสิบสอง
เอาแต่เย็น
อ่า
มันเริ่มไข่เนาะ
คือเก่าบ่
เออเออ คายแล้วเดี๋ยวนี้นะปูคายพอกินอยู่หนึ่ง
อืม
หนึ่งหนึ่งเพื่อนปูทะเลนี่
น้ำพริกเจียวซีฟู้ดเนาะ
อืม
แม่น
ไปให้
บึ้นเนาะ
แม่นเสียงดังขนาดเนาะ
แอ่แอ่แล้วเนาะ บ่เป็นหยังดอกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่ตีดอกเพราะว่ามันเสียงอ่าเฮ็ดงานเด้
แม่นเสียงเฮ็ดเวียก
เออเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เพราะว่าปกตินี่ช่างลีนี่เพิ่นก็คุ้นเคยกับเสียงนี่เพิ่นอยู่กับเสียงนี่ตลอดเนาะ
แม่น ตัดอันน่ะโกรกเด้เนี่ย
อ่า
ได้ยินเสียงอันนั้นได้ยินอยู่เคยได้ยินคำว่าเสียงเพลงเห็นลำยังว่ายันเพิ่นนั่นเนาะ
อืม พุ่นแหละเลี้ยวเวียกเลี้ยวเขาแล้วน้ำได้สิไปนำเบาเพิ่มเพิ่นอ่าลุงเพิ่มเนาะ
ยังลาว ยังน่ะ แม่น เพิ่มไปแล้วมื้อนี้เพิ่นสิโพน
อ
ไปื
ม
เพิ่นก็บ่ได้มีงานเฮ็ดเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังให้แล้วว่าบ่ช่วงนี้
เฮือนบ่
ช่วงนี้มีเฮ็ดเฮือนอยู่บ่ลุงเพิ่ม
เฮ็ดเฮือนไปเฮ็ดเฮ็ดเฮือนอยู่อยู่อยู่บ้านนั่นให้น้องไปทางใด คือไม้ชื่อตอกอยู่เชโปนพุ่นแหละ
คาดว่าคือเจ้าบ่คาเกี่ยวข้าวเพิ่นสิเอาเจ้าละไปเนาะ
แม่น เอา เพิ่นจ้างสร้างทางพุ่นแหละวะ
อืม
ข้อยบ่ได้ไปง่ายดอกข้อยเข้ามาแล้วเข้าแล้วน้ำ แล้วเข้าแล้วน้ำพุ่นแหล้วที่ได้ไป
คือข้าวยังบ่ทันได้เกี่ยวเลยบ่ข้าว
เกี่ยวแล้วแต่เขารอ ยังแต่เขาพันสิบเอ็ด
อืม บ่ได้จ้างบ่
เขาพันสิบเอ็ดนี่ก็บ่งานไปไหนได้เนาะ
จ้างอะแหละ
โอ้จ้างจั่งใดน่ะ
จ้างวันละวันละแสน
อืม
นั่นน่ะกินบ่เออกินก่อนกินก่อน
วันละแสนเลี้ยงข้าวเพิ่นนำบ่
เลี้ยงแหละ
โอ้มื้อนี้ก็จ้างบ่มื้อนี้
เลี้ยวเลยเอาเข้าเมียนตารางเถียงบ่ได้
อืม
บังโพช่วงฝนกินนี่เด้
อืมๆรอดแล้วเนาะข้าวดอยังแต่ข้าวกลางบัดนี้
ฮุบหอบบ่แม่นง่าย รอดแล้ว นี่เขากลาง
คนถึงตกตกโลดบัดนี้เนาะ
แม่น
มีมีข้าวงานนำแม่นบ่
เขาพันสิบเอ็ด
เขาพันชีวิตนี่แหละ
ข้าวเอา
เก้าให้ผู้ใดยังเก้าให้
มีข้าวพันสิบเอ็ดพันสิบสองบ่มีเนาะ
เลย
อืม
งามบ่เบาลีเขานาปี
งามอยู่เลย
เขานาหวานแหละ
เออสมควรอยู่
เออข่อยชื่อบ่งามแท้
แต่กี้น่ะมันตายบ่ตะกี้น่ะข่อยจะตกใจผู้ใด
อืม อืม
ยันว่าบ่ได้เกี่ยว
เฮ็ดไหนมันจังคืน
เอามันตายยบเบิด บัดนี้รถพื้นบ่ได้เดะนี่เขาพันชีวิตน่ะ
โอ้
อ๋อคักซะ
ปีแรกบ่เจ้าว่านี่
ปีแรกแล้วนี่ครั้งแรกเลย
อ้า เฮ็ดให้
ปีหน้าก็สิว่านี่ได้เนาะ
เฮ็ดให้ยามคักปานหยังแน่เนาะ
เอาปีปีหน้าก็ยังยามแล้วปีหน้าเนาะ
<laughs>
ดึกใช่ไหมคำว่ามันมันไล่ก็ยามแล้วคำบ่ได้ก็อยู่หาลายแล้วค่อยก็ได้
ก็จะได้อยู่ว่างาม
แม่น
อืม
ครับ เบิ่งก็ปะก็สิไล่อยู่นะเบิ่งนี่ มันก็ หลายเติบอยู่ ซาค่อยหาบดอก
นับบ่รู้เผาไว้ติ
นั่งอยู่ ที่ว่ามันไกลวะเสียตัดมา
อืม
เพื่อให้ฮอดตารางเตียงเนาะ
บ่ตั้งข้าวมันงาม ถ้าว่าข้าวรับปนมันก็ ส่วนหลายอยู่นามีแต่เป็นลีบเขาลีบ
เทื่อมันก็เป็นน้ำสีน้ำเลือนมันเนาะ
แม่น
เดี๋ยวฟ้าฝนชงเลยก็ บ่อยากปานใดได้กันว่านั่นก็ได้มันน้ำท่วมมันเป็นเพี้ยเลยก็ มันบ่มีเวลาขึ้นเนาะเอาขนมยังไงอีกล่ะฮะ
อ่ากินน้ำก็กินขนมอีกบัดนี้
อะไรอันนี้ อันนี้บ่ ตัวนะ
มา
เออ
อ๋อ
มากับบ่เฒ่าบ่ต้องห่วงอยากกินหยังเอาโลด
เออขึ้นมาก่อนเนาะ ข้างนอกโอ้เนาะเงินบ่มีแล้วเนาะเนาะ
จกเบิ่งเงินนำถุงพ่อเฒ่านะ
เงินเงินคนเฒ่าลีเจ้าเป็นปึกเป็นปึกอยู่
บ่มีบ่มีแล้วเนาะ โอ้ยว่าเนาะ
จกเอาโลด
ฮะ
หืม
เอากันได้จะเมื่อก่อนล่ะ
เอาละแม่สักขนมนะ
อืม ก่อนเอาชื่อให้ดอก
เอาโลดนี่ลายคือหยังนี่
ชื่อให้ดอก
หลานมันก็ลูกครึ่งไทยลาวเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
พ่อเพิ่นเป็นคนไทยเนาะ
ไทย
เลิกกันแล้วบ่หรือจังใด
เลิกเลิกแล้วเหรอวะ
บ่หำ น้องเวล พอโทรมาบ่เวล อืม บ่โทรมา
อ่า
ตอนแรกยายอยู่ไทยคิดว่ามาสิเว้าไทยเนาะมาอยู่นำแม่เฒ่าปีปลาย
เอาเกลี้ยงให้
เออ
เออ
อ่า อืมอันน่ะ
ก็เกี่ยงในแนวพอเฒ่าจ้ะ
ห้องห้องบ่ได้ห้องถอดห้อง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 อีเด้
ฮะ
ของพอเฒ่าของอี
เอาเออได้ฟังดูค่ะ
อี
ว่ายังอันนี้
อีลี่อ่ะ
โอ้ <laughs> พ่อเฒ่าเจ้าชื่อหยังนะ
เออ
อ้าอาย
อ่า อายได้คืนได้คนนี้โอ้เอาเบิ่งเขาจะเอาให้ไหม
คือ
แม่เพิ่นนี่งามงามนะพี่น้องเอ้ย
แต่เพิ่นก็ยังงามน่ะหน้า
แม่น้อง
อันนี้บ่ฮะอันนี้บ่
น้อยปลอยอยู่
น้องวิวบ่
อันนี้ตัวนี้ตัวนี้อันนี้บ่
เออเอาถุงใหญ่ๆโลด
ตัวนี้
เมาบ่โลดฮะสามถุง
ตรงอะไรเด้
ถุงสิบห้า
บ่เป็นหยังเนาะ
เออ ลาบได้เว้ยเนาะ เขาอีนี่ลาบได้เบ็ดครับ
เออ โยพอเฒ่าลีบ่ได้มีลูกกันว่าใช้เงิน
ทำไมว่านั่นว่าสิอันน่ะ
มีหลานน้อยผู้เดียว
เช่นเม่นบัสิต่างนั่นน่ะหอมเนาะ
พ่อเฒ่าลีนี่เราหาเงินเก่งแต่ว่าบ่มีคนใส่เงินพ่อเฒ่าลีนี่
โอ้ย คือกันได้ค่อยก็ได้ เออจับ
<laughs> บ่มีลูกใส่เงินหลานนี่กินโลด
จับหน้าวิดดังวิดหันนี่อยู่
แล้วให้บอกคือ
อ้าวดีเลย เกี่ยวข้าวกินน้ำก็สิได้ขึ้นมาทางอ้ายเพิ่นบ่ซอยก็โอ้ยบ่แฮงได้ข่อย
อื
เออทางอ้ายเดี๋ยวทางอ้ายซอย
ม
อืม
อ้ายคนไทยบ่คนหยังอะน่ะ
ครับ เพิ่นผู้อยู่เพิ่นแหละอยู่ประเทศนั่นเพิ่นแหละ
ไทยแต่ว่าอยู่ต่างประเทศ
สบายดีลูกค้า
โอ
แม่น
สบายดี สบาย้ดี เพิ่นมาอยากมีเพิ่นมาอยากได้น้องสาวอีกบ่เนาะ
จังว่าเด้อข่อยก็ได้
ลองถามเพิ่นเด้อเพิ่นบ่เอาบ่น้องสาวมีแต่เอาแต่น้องชายบ่
จังว่าแล้วข่อยก็เนาะ
โอ้
อ่า ข่อยก็บ่ฮู้แล้วตัวนี้ เออ
<laughs> เพิ่นก็โทรมาดินนำเจ้าอยู่บ่สร้าง
บ่เขาจะว่าข่อยทั้งลุงเฮิมแหละ มาโทรมาหาลุงเฮิม
อ๋อ
พอพอพอแค่ละมึงแกอยู่เพื่อนล่ะ
แกโลดเราอยากอะจักหน่อยเราบ่อยู่เด้อค่ะ
มึงแกอยู่เพื่อน อ่าน่ะ
<laughs>
ที่ได้ลานกันแหละเนาะ
เห็นน้อยกับขนมนี่มักคือหยังนี่เพราะว่าลูกคนลูกโตได้
อืม ลานกันแหละ
ให้หกขวบเอาขนมมายั่วก็มีรส
ที่ได้ข่อยเพื่อ เพื่อลูกเพื่อหลานนะ
โอ
ที่จะเอาอย่างก็จะแต่บ่ได้ลูกหลานบ่ได้กิน
้
เออ
เผื่อแผ่เนาะหามาได้นึก
แม่น
อีกแล้ว
นึกถึงหน้าลูกหน้าหลานตลอด
อยู่ให้ แม่นอยู่ให้อยู่ห้น้าเฮือนได้
โอ เออ
กระตับกระเทียมันยังก็เก็บมามาเพราะว่ายันลูกหลานบ่ได้กิน
แม่นความเพิ่นว่าเนาะแพงลูกสมัครตาลแพงหลานสมัครพร้าวว่าซั่น
เออ แม่น
มักพร้าวกับมักตาลจักอันใดน้อยอันใดใหญ่เนาะ
กรรมการเนี่ย ใหญ่เนาะ
<laughs>
โอ้ยเนาะ
ถามว่าเจ้าไม่ว่าว่าภาพใหญ่บ่แม่นเลย
จากนี้เพิ่นก็เพลงลูกเพลงหลานได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ กรรมการแล้วเนาะ
มักตาลได้ใหญ่เนาะ
อืมกรรมการใหญ่
คือว่าได้หลานเพิ่นก็เป็นแต่ฮักแต่เพลงพอได้เว้านำรอจอเจ
อ่า อ้าวสิเนาะอ่าโทรหามันดีดีเลย
โอ
เออเสีย้แต่เพื่ออีได้เนาะ
อ่า แม่น
ไปเดินพีชเนาะห่ำ แม่นบ่
เพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นเป็นผู้หญิงจัก
แม่น
<laughs>
แม่นมันจะได้หนาวเนาะ อ่าเออ
มาแล้วเอาไม่เฒ่ามาให้พี่ตกใจเด้อ
เขาโอ้เขาขายกว้างแท้ดะ
อืม
อืม
กะเจ้าก็ติดตาม ยายเพ็ญอยู่บ่
บ่นะข่อยบ่ได้สู่ไป
เพราะว่าเห็นช่วงนี้คือว่ามีช่อง YouTube ไปถ่ายคือว่าช่วงนี้มีแต่เรื่องวุ่นๆกับยายเพ็ญน่ะ
ตัวผู้บ่าวจักหน่อยมาจีบเรา
เออคือว่ามีผู้บ่าวบ่
โอ้ คำแม่นแล้ว อันน่ะผู้ว่าสุน้อยเขามันบ่แม่นว่าความยุ่งยุ่งยากแล้วมันความสุขได้ล่ะความสุขเราได้น่ะ
ความสุขแบบได้ผู้บ่าวจักหน่อย
โอ้ความรู้สึกแบบใดเนาะ
อ้าวความสุขแล้วเนาะเราหาความสุขใส่เราเองได้น่ะ
เออ
อ่าคำว่าความเอ่อความยุ่งยากนี่คือคือลูกหลานบ่ได้คือปูปลาบ่ได้
เราบ่หาความสุขใส่ผู้อื่นบ่
โอ
อ่า
้
ตัวยุ่งยากอ่าความสุขอัน คือเราได้ เราเราหาความสุขใส่เราเอง ยุ่งยากก็แม่นลูกหลานนะมันยังกันเนาะเราลูกหลานบ่ได้กินบ่มีกิน
อืม
ถ้าข่อยคิดว่าเจ้าคิดคือข่อยบ่
จักแหละข่อยว่า
จังว่าเด้อนี่
ฮะ
จักแหละ ข่อยก็บ่ได้ไปใกล้เราอันแต่
ฮ่าฮ่า
แม่น
ถึงเติบเลยเลยบ่ฮู้แนวใด
โดนแหละ
อืม
สามูก็คือว่ามีผัวแล้วอะรออยู่ได้ผัวแล้วก็
โอ้ แต่แล้วข่อยบ่ได้ไปสร้างไปทางนั้นเถอะเนาะแต่ว่า
พุ่นแหละแล้วเขาแล้วหน้าพุ่นแหละเจ้าว่าจะได้ไปเห็นเพิ่น
คำแล้วเขาแล้วเขาก็จะไปดิ้นไปหยังน้ำอยู่
อืม
ทางนั้น
ไปหากินลาบงัวได้เนาะ
โอ้เป็นฮ้อนกับไปเด้อ
แม่นเพราะว่าเห็น เห็นช่อง YouTube ไปเปิดตัวแฟนสาวโมเพิ่นได้หลายคนน่ะ
ไปเด้เนาะ
จังหวะจักสิแม่นบ้านเดียวกันหรือว่าบ้านอื่น
มีทางหญ้าทางป่าทางดงเด้อเชิญลูกค้ามาดูเด้อ
โอ้เราก็สละได้สาวโมเนาะเพราะว่าหลังจากที่ว่าเฮือนซ่านแล้วนี่ก็
ย่างเข่ากับทางหญ้าทางนา
หาคนสร้างคนสมซอยเนาะ
ตัวนี้ในราคาแสนห้าถูกสุดด้วยราคาสาม
แม่
เพราะว่า
ดีแล้ว
เฮือนก็แล้วแน่แหละเนาะ
ไป เห็นดีน้ำ
แม่น
เห็นดีน้ำเพิ่นอยู่
เพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะ
บนักเบาๆเด้อ
เรื่องอะนะเอาผู้ว่าผู้แพ้วเขามาทางเฮือนซ่านกับ
ตัวนี้เป็นใบเลยคือ แบบบอกว่าใบมีดกรีดยางไม่ลูกค้าออกแบบเป็นด้ามดอน
มันก็ เฮาก็บ่นั่นดอกเฮาก็เห็นดีนำ
โดย
ขอแต่ว่า มาเป็นมีหยังมีภาระให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าช่วยกันเนาะเลี้ยงให้เขาใหญ่เขาสูงหาเงินหาคำ อันนี้คำว่า มาอยู่แบบ มีความยุ่งยากเห็นขึ้นนี่ก็มันก็บ่คักได้ขึ้นกับบ้านเมืองเขาเจ้าเนาะ
อืม โดย
แม่นมันก็บ่อยากคักปานใดแล้วอ่ะ
เป็นความบาลีเนาะ
อ้าว
ช่วงนั้นคือว่าเห็นเอฟซีแซวบาลีกับสาวโมอยู่ฉันเนาะ
แต่ว่าใบหมูมีขายได้ในบ้านเรา เราจะได้มาขายเพราะว่าไปส่งทางต้นกับเขาปิดตลาดเด้
โอ้ย เขาเจ้า ข่อยบ่เคยปากน้ำลาวเทื่อ
นัดต่อไปเขาปิดน้ำท่วม
เออเห็นอยู่ว่าบ่ได้ฝากเราบ่
บุญถึงเท่าไหร่ปิดนัดต่อไป
แม่น บ่เคยไปดิบ่ได้เคยเว้าหรอก
ขายได้ เดี๋ยวนี้สองแก๊สขายอยู่บ้านเขา
ผู้ใดข่าวคือเล่าผู้ใดบางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจบุญเฮ็ดเฮือนให้ก็สิได้ไปอยู่เนาะเจ้าก็เที่ยว
ตัวนี้มันจะมีราคาแสนหนึ่งกับราคาเจ็ดสิบห้าราคาสามสิบห้าต่อไปมันแสนต่อแสน
อ่ะมีมีว่าเพิ่นเอ่อเพิ่นบอกมีมีเวียกให้เพิ่นก็สิได้ไป
ตัวน้อยเจ็ดสิบห้าสิบพันขายได้ ถ้าผมเซ็ตดูไข่ได้ก็แต่ดูกระดูกหมูจะต้องใช้รุ่นนี้
แต่ว่าส่วนหลายเจ้าไปนี่ แม่นนอนอยู่พุ่นเด้เนาะ
ถ้าเป็นมันจะนั่งอยู่
หรือว่าบามื้อมาบ่
บ่ได้นอน
โอ
กลับ้มาเก่า
เจ้าจะเห็นเป็นอยู่ไทยแล้วมีด้านแบบนี้แล้วเพราะว่าไปนำเข้าทางพ้น
คือว่าแล้วเนาะ คือเราไปถ่ายคลิปนี่ก็ยังไปกลับเนาะเจ้าก็
แต่เขาเป็นมีดลาวแล้วนำเข้าจะได้
โดย
คือกันเนาะไปมันก็ถ้าเราเรื่องแล้วทางก็คือว่าบ่ไกลเนาะ
โดย
เราแบบเราเที่ยวทุกมื้อทุกมื้อ
ธรรมดานะไปคราวเดียวมันก็
ถ้ามันสามารถเปลี่ยนได้อันนี้ตัวน้อยแสน
บ่ได้นั่นก็ฮอด
ลูกค้าอยู่หันที่ลดๆให้ได้อยู่ตัวนี้แสนหนึ่งก็ได้
แซ่บบ่น้องเวลหึ
ลุยเริ่มกระดูกหมูลูก
เออ
ฮึว่าซะ
หมูตักได้จะบอกเลยบ่ได้ให้บานเลย
เออเออแล้ววะ
โดยเด้
ตอนนี้มัน
เรายัง
เอาเว้าไทยให้ฟังดูห่ะ
แหล่มันเที่ยงไม่ใช่แหล่
บ่ไทย
เว้าไทยเป็นบ่นี่เนาะ
ตีกันสนิมแล้วลูกค้าแล้วมันคือบ่คือน้ำมันพาแล้วก็
สวัสดีครับเนาะ
ลองสวัสดีเบิ่งดูห่ะ
ต้องเปลี่ยนแต่ละอัน มันคือบดำ
เป็นแล้วเราบ่อยากเว้าแล้ว
สวัสดีนะสวัสดี
ใสเลย
เนาะ
สวัสดีนะ
ย่าอยู่บ้านใดก็ย่าเจ้าน่ะอำเภอใดน้อย่าน้องเวลนี่
อำเภอใดครับอยู่อำเภอใดยายอยู่อำเภอใด
จักบ่นี่เนาะ
ตัวนี้สามสิบห้ามันใช้ทุกอย่างที่เราเลี้ยงตัวนี้เราผมเป็นแม่แม่มัน
ฮะ อยู่อำเภอใดเพิ่นอยู่อำเภอใดล่ะ
ตัวนี้สามดวงแสน
บอกเพิ่นไหม
มันจะมีตัวน้อยอยู่แต่ว่าลูกค้าห้ามเอาหมดนะฮะ
น้องเวลบ่จื้อบัดนี้
ฝากอยู่ฝาก
มันจะในสูตรป่านมันจะมีตัวน้อยอยู่
ฝากขอตังค์น้ำยาอยู่
ถ้าตัวเราต้องหา
<laughs>
อ้าว
ถ้า
ซื้อซื้อหนมมาซั่น
ถ้าว่าเพิ่นเบิ่งคลิปเนาะเพิ่นอาจจะจื้อหลานเพิ่นอยู่
แม่นว่าเพิ่นเบิ่งอะไร
บ่เฒ่าลีเจ้าอัน
แม่ตัวน้อยพอแล้วมัน
เรียกบ่ไหวบ่
พ่อเฒ่าลีก็เวียกหลายเนาะ
ไรอยู่เนาะเนาะ
มันจะมีตัวน้อยก็มีตัวน้อยซอย
ไรอยู่ซ้ำซื้อให้หลานกินนี่
อ่า
เนาะเนาะ
แม่ตัวน้อยซอยมันติดเป็นขวดโตแล้วตัวมันจะได้มันเปลี่ยนเขามัน
ส่วนหลายเพิ่นอยู่นำเจ้าบ่หรืออยู่นำแม่เฒ่าเพิ่น
อันนี้ว่า
จะเปลี่ยนโคนได้บางคนกับ
แม่น
โอ้
มีดเขา
คำพูดก็บ่อยากอยู่เด้
นี่ถ้าเป็นพวกเพียงแบบนี้จะซอย
โอ้
เออพูดอีกแล้วแล้วอันนี้มาเนี่ยไม่เท่าไป
ได้ซอยมันรถมันบนมิดซอยค่ะถ้าเป็นคนแบบนี้มัน
อืม ซิโน
โดย
จะแล่นเองมันเปลี่ยน
เออมาให้ข่อยก็ยังอยู่
แล่นเอง
โยจักว่าพ่อเฒ่ามาแล้วอยากหยังก็ได้กิน
แม่เจ้าจะได้มิดซอยแบบนี้แล้วก็เป็นมิดนี้
ที่คือเฒ่าลีนะเพิ่นก็
บ่ครับ คำแม่นคืออยู่มาพ่อวัดเขาว่าเอาเงินเท่านี่บ่บ่บ่เอาก็ยังเงินเจ้า
คนบ้านลูกค้าตอนนี้จะได้ไปส่งอยู่ไทยเป็นแม่
เอาเงินพ่อเฮาก็มีเห็นไหม
อืมอันนั้นพ่อเฒ่า
พักอันนี้ตรงนี้แต่ต้องซอย
อ่า
อื
แบบนี้
ม
แล่น
จักความเนาะน้องเวลนี่จักปีก่อนนี่
อืม
ประเทศซอยคือตัวนี้แหละครับโดยเฉพาะเลย
จักเด้อรอข่อยก็
ครับ
อืมประมาณเจ็ดแปดได้บ่เนาะ
แต่ว่าตั้งละระดับสองสามอันเราได้ให้
ประมาณห้าใช่ไหมเนาะ
บ่
แล้วเจ้า
ต้องประมาณห้า
ฮอดนะเจ็ดแปดปีบ่ทัน
มาเป็นแก๊ส
บ่ฮอดบ่
ฮอด อ่า
ทำมาขายตัวนี้มีแก๊สเราจะเห็นไปที่ห้าดวงที่แต่ละแก๊สเราซื้อได้
เออ
กินล่ะกิน
ลูกสิไปหน้าบ่แน่เนาะหน้าโคกอันพอเพิ่นนี่บ่
เครื่องไทยลาวพุ่นได้นี่
แล้วเอาก็มีเนี่ยนะคอยจะรู้ให้
สิไปหน้าโคกพ่อเฒ่าน้องวิวนี่บ่
พอคู่กัน
บ่
อยู่เพื่อนบ่มื้อ
มาอยู่อยู่เฮือนมื้อนี้เหรอ
อืม
อืมค่ำบ่เจ้าสิไปนะ
บอกมันมันใช้หลายทางนะ
ข่อยนี่บ่
แม่น
มีแก๊สนึงเลย
ข่อยนี่ก็ออกไปหน้าข่อยพุ่นละ
อืมเบิดแล้ว
อยู่
แล้วมาขายอยู่บ้าน
บ่ปลาน่ะบัดนี้
นอนเผาข้าวเผาน้ำพุ่นละ
เราก็เลยขาย
บ่ปลาเบิดแล้วปลาน่ะ
ปลานะ
แม่น
เจ้าเอาสองดวงเลยได้พัน
บ่ลงเลยนี่
เออคือ
บาท
อ่าถ้า
ว่าเห็นเบิ่งในคลิปก็เห็นเจ้าไปเอาปลาคือคักแท้ซั่นดอก
ถ้าว่ามันขอนมาแล้วบัดนี้
เออ
ว่ามันขอนก็ลายแล้ว
โดย
ปลาขอนเด้
อ่า
แม่นแล้วเนาะยามนี่ปลาขอนเอาคักเลย
อืม น้ำบกได้ได้ช่วงนี้ ที่ทาตึกหาวนั่นแหละ
อืม
เลือกอะไรเลือกอะไรอันนั้นคือ
เอาสองอันแล้วจะไปสุดให้ได้
เนาะทางนี้ก็ป้าดผู้ญาติพระญาติมีดกัน
เลือกอะไรมีบ้งนะฮะนะ
สิขายซื้อมีดติ บ่ถ่ายใกล้ดอกเนาะยันผิดกฎ
อันโทเดอร์น่ะ
โอ้บ่เป็นหยังดอก
อืมเห็นว่า
บ่เป็นหยังของธรรมชาติ
มันเป็นมิตร
แม่น
ใหญ่เลย
อืมของ
ขนาดทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเรือนมีแต่ใช้มีแต่อุปกรณ์เนาะ
อ่า อ่าของมันเป็นเฮาแบบทำมาอันเฮ็ดครัวเฮ็ดกินเด้
<laughs> แต่ว่าถ้าเป็น
เป็นหยัง
เพิ่นอันนี้บ่เอานี่ของแขก
เป็น ทิศเดียวนี่ลงนี่บ่ได้เนาะ
ของแขก
ตัวนั้นจับไว้แต่จะได้ใช้ใส่
ซื้อมาให้แม่บ่อัน
บ่ได้ซื้อกินนี่นะซื้อเย็น
ตายห่าบัดนี้
ยันว่ายันว่าน้ำแข็ง
อืม
ขายได้แต่ห้าที่พัน
ละลายหมด
เจ้าว่าเราถามแล้วดนจักว่าเราอยู่
แต่เจ้าก็ไม่หลายขาย
เออก็บ่เป็นหยังดอกอืม
โตนนพ่อแล้วเธอดึงเนาะ
อืม
ไปวินอะไรพวกกะ
เพราะว่าเห็นแต่ในช่องลุงเพิ่มเพิ่นเนาะที่ว่าทาง
แม่แสนหนึ่งกับรถด้วยกันนั่นแหละราคารถอะไรแสนเจ็ด
สร้างลีไปเฮ็ดเรือนอยู่หันอยู่นี่เนาะเฮาไปบัดส่วนหลายบ่ค่อยพ้อเพิ่นเด้เพราะว่าไปคนละทาง
อยู่หันไทยเมื่อตัวพ่ออยู่หันเลย แล้วก็เลยเอาสองดวง
เอาตัวนี้มาเอาตัวนี้มาเทียนเอาตัวนี้มา
ข่อย ก็ได้ยินแว่วๆนะคือว่าทางพุ่นก็ได้ยินข่าวลูกหลานนะเป็นนะ
ตอนนี้ใช้
เอาตัวนี้ลูก
ว่า
ตัวแล้วดีสุดนะ
อุกอังนะนี่นะข่อยก็คิดอยู่นะ
โทรศัพท์นะครับประกันให้โย
คักแต่มันน้อยเลย
คิดที่บาปอยู่
ตัวนี้ใหญ่เลยเอา
แม่
บาปลูกบาปหลานอยู่
อ๋อ
อันว่าเฉพาะแต่ว่า
ตัวน้อยเอาตัวใหญ่เนาะ
มีอันว่าผู้ว่าผู้แพ้วเข้าไปนะเออโอ้ยข่อยดีใจเอามีความสุขเนาะ
อืม
น้อยลูกเอาตัวใหญ่แล้วมัน
โดย
เออ
น้อยเลย
ตอนนี้ครับเอา
มีผู้ฮักผู้ฮักผู้แพงเนี่ยก็ดีแหละ
ดีแล้วมันข้าวหอดย่ำหนาวแล้ว
อืม พ่อ
น้อยนะมันเคยดีอะไรแล้ว
อ้าวเนาะ เอาคือข่อยนี่มีพี่ช้างเนาะ อ่า
โอ้ยนี่
ผมมี คือข่อยสิมีไผน่ะ
โดยโดย
อืม
มาตัวจักจักว่า
เอ้าบ่ได้ตัวอะไร
อาจารย์อาจารย์อยู่จักแต่ละมื้อ
คือข่อยงั้น นอนอยู่แต่หน้าเนาะมีคำว่าข่อยอยากเย็นอยากหยังกับมีแต่ข่อยเปิดแผ่นเปิดผ้าออกแล้ว
อืม
ให้ลมพัด
ไปรถให้
อืมอันอยากอุ่นก็มีแต่เอาแค่ตั้งครั้ง
บ่เท่านั้นเด้
เท่านั้นแหละอ่า
ตัวใหญ่ลูกบดบอบัดนี้
อันนี้ก็คือว่ามีความสุขของข่อย
เอาตัวง่ายนะครับประกันให้ยก
เออ
อืมอยากเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดเนาะ
เฮา เออเฮาบ่ได้เดือดร้อนกับอะไรเด้
อืมอืม
อืมตัวนี้น่ะถ้าข่อยคืนไปนะ
แม่นแม่น
คือสิแม่น
เอาห่อนก็เปิดเพลงเปิดฟ้าติ
อ้าว
ยามหนาวก็ตุ้มผ้าเนาะ
ตุ้มผ้า
แม่นความเจ้าได้นี่
ว่าขังหาเอาแค่ตังมาขังมันอุ่นเด้
อ
เอ
อ่า
า
อพี่น้องเอ้ย
อาเอา
อ่า
ว่าลีสิเว้าก็เป็นตาอยากหัว
อ่า
สิบ่
ว่าได้ว่า
เอาเนาะ
รบกวนเพิ่นเนาะสว่างเนาะน้อง
อ่า
ถ้าข่อยฟื้น
เวลอยากกลับแล้วบ่หำ หึ อ่านฮือแล้วว่ะม่วนติอยู่นี่
ตัวนี้ราคาแสนสี่ขายให้
ม่วนบ่
คุยหนาวจิตหนาวใจติบ่
ได้
โอ้ยเนาะ
มีแก๊สนั่นเลยสองดวงต้องดูนี่
บ่ได้คือเพิ่นอันว่าห้องเพลงห่มหน้านอนหนาวบ่
โอ้โอ้ยเพลงอะมันเป็นมันเป็นตามมันว่า ขันเป็นขอนกันตามอันนั้นอยู่ได้เนาะ
แม่น
เนี่ยเป็นตอนเป็นตอนอยู่ได้น่ะ
<laughs>
ช่างอ่อยให้เจ้า เออ
ให้ลูกค้า
เนาะ
มา
เออขันไปขันมันอยู่ได้
ว่ายังว่าเพิ่น ยังว่าคือหนุ่มหน้านอน
โดยโดย
เป็นไง
หนาว
เด้อ
หนาวแล้วก็เห็นให้หนาวมันแนวมันหนาวเนาะ
อืม
อันนี้มันอุ่นกับหาเพชรตั้งกลางคืออ้อแล้ว
โดย โดยโดย อ่าขอบใจหลายๆเด้อ
เออ
เบาลีเพิ่นบ่ได้เป็นหนุ่มหน้านอนหนาวได้พี่น้องเลยเนาะ
เนาะทางเบาลี่เนาะที่ว่า เสียสละเวลาโอ้ลมนำเนาะสว่าง
อืม
แม่
ขอบใจหลายๆเด้อมื้อหน้ามื้อในก็
ขอบใจทางเบาลีเพิ่นนั่งโอ้
มาดินเนาะ
อืม
ร่มนำเนาะพี่น้องเนาะถามข่าวถามข่าวเพิ่นป้า
เป็นหยังก็
ก็ว่าจักเสียงหยัง
อืม
ร้านเพิ่น
ย่อแย่ย่อแย่เนาะผู้
โอ้มันแท้
อ่าโธ่
เว้ยเนาะ
มันหยังน้อบาดนี้
อยากได้ตัวนี้ ขอบใจได้เบาลีเด้อสบายด้
โอ ย
อ่
ี
สบายดี
า เต็มขีดเพิ่นเนาะ อ่าโธ่
ผู้ใดได้เป็นลูกเคยนี่บ่ยากบอก